สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ คืนวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้อาร์เซนอล หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลูตันทาวน์ถล่มชนะไบรตันไปได้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่ฟูแล่มกับเอเวอร์ตันเสมอกันไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คริสตัลพาเลซชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สอง และแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สาม ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นจ่าฝูงค่ะจากการมีอยู่ สี่สิบแปด แต้มและลงแข่งขันไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลนะคะเมื่อคืนนี้สามารถเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จค่ะ อยู่อันดับที่ สอง ของตารางคะแนนนะคะ โดยมีอยู่ สี่สิบหก แต้ม จากการลงแข่งไป ยี่สิบสอง นัด ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ สาม แข่ง ยี่สิบ นัด มี สี่สิบสาม แต้มเท่ากันกับอันดับ สี่ แอสตันวิลล่า ซึ่งแข่งขันไป ยี่สิบสอง นัดนะคะ ส่วนสเปอร์อันดับที่ ห้า ค่ะ สี่สิบ แต้ม จากการลงแข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด เวสต์แฮมยูไนเต็ด อยู่อันดับที่ หก ของตารางค่ะ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด มี สามสิบห้า แต้ม อันดับที่ เจ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ค่ะ มี สามสิบสอง แต้มเท่ากันกับอันดับที่ แปด คือไบรตัน และอันดับที่ เก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะคะ แต่ว่าแมนยูนั้นแข่งน้อยกว่าอยู่ หนึ่ง นัดค่ะ เชลซีอันดับที่ สิบ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด มี สามสิบเอ็ด แต้มนะคะ วูฟแฮมตัน อันดับที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า แต้ม ฟูแล่ม อันดับ สิบสอง ยี่สิบห้า แต้ม เท่ากันกับบอร์นมัธ อันดับ สิบสาม คริสตัลพาเลซ อันดับ สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ แต้ม เบรนท์ฟอร์ด อันดับ สิบห้า ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนอันดับที่ สิบหก นะคะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ยี่สิบ แต้ม อันดับ สิบเจ็ด ลูตันทาวน์ค่ะ สิบเก้า แต้ม อันดับ สิบแปด เอเวอร์ตัน มี สิบแปด แต้ม อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่ มี สิบสอง แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับที่ ยี่สิบ มี สิบ แต้ม ไปดูโปรแกรมการแข่งขันนะคะสำหรับคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามพบเบอร์ลี่ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาที ท็อตแนมฮอสเปอร์พบเบรนท์ฟอร์ดในเวลาเดียวกันค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลพบกับเชลซีในเวลา สามนาฬิกาสิบห้า นาที คืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวสต์แฮมพบกับบอร์นมัธในเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาที และวูฟแฮมตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา สามนาฬิกาสิบห้า นาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ